ญาเหมือนกันนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องข้าวทิพย์ธิดาดินด้วยค่ะ จาก อาร์ แบค เหมือนกันนะคะ บริหารธุรกิจสาขาการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวข่าวลูกทุ่งทุกๆท่านนะคะค่ะนะคะวันนี้นะคะข้าวทิพย์ก็สำเร็จการศึกษานะคะในระดับปริญญาตรีนะคะคณะบริหารธุรกิจการตลาดค่ะ ดีใจมากๆค่ะนะคะเป็นความตั้งใจของข้าวทิพย์คืออยาก อยากจะทำหน้าที่คืออยาก เหมือนกับตั้งใจเรียนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีความภูมิใจอีก อีกอีกอย่างหนึ่งนะคะนอกจากการเป็นนักร้องนะคะก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะภูมิใจนะคะค่ะสำหรับข้าวทิพย์นะคะถือว่าใบปริญญาก็คือของขวัญอยู่แล้วแล้วก็ของขวัญที่พิเศษมากๆก็คือ กำลังใจของพ่อแม่พ่อแม่ภูมิใจนั่นคือสิ่งที่ข้าวทิพย์ตั้งใจแล้วก็อยากทำมากที่สุดค่ะพ่อแม่ คือตั้งแต่ไหนแต่ไรคืออยากเหมือนกับว่าอยากให้ลูกสาวนะคะเรียนแล้วก็จบปริญญาตรีคือความฝันของท่านคือท่านต้องดีใจมากๆค่ะแล้วก็ตอนนี้ท่านกำลังเดินทางมาค่ะนะคะข้าวทิพย์เชื่อว่านะคะน้องๆนะคะหลายๆคนก็มีความฝันนะคะที่อยากจะเรียนนะคะให้จบระดับปริญญาตรีนะคะอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจนะคะเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่พี่ข้าวทิพย์อยาก เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะไม่ว่าจะเราจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็แล้วแต่อยากให้ตั้งใจทำทั้งสองอย่างไปด้วยกันนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ให้สำเร็จทั้งสองอย่างยังไงพี่ข้าวทิพย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ